ดุดันไม่เกรงใจใคร มีกรอบมีเขียนอายไลเนอร์ให้นะครับ
คืออะไรเหรอคืออะไร
เขาขีดขอบตา
อ๋อ อ๋อเออ
เฮ้ยคุณตากล้องดูอะไรดิ เห็นไมค์ปะ อ่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับผมอ๋องคาออน หายไปเนิ่นนานกับหมวดสิงห์รถกระบะ นี่แหละครับ เจ้าของสโลแกนดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Ford Ranger ขอดูหน้านิดนึงสิ ตัวโฉมก่อนสุดท้ายละ ตัวนี้เป็นตัว XL Sport สเปคของเขาคือเริ่มต้นจาก XL แล้วก็มา XL S XL T นี่เป็น XL Sport ก็คืออยู่ระหว่าง XL กับ XLS นะครับ ก็จะมีชุดตรงชุดแต่งมาให้เป็นความเป็นสปอร์ตก็คือด้านข้างนะครับ มีกาบข้างให้ให้ดูมัน tough ขึ้น มีสติ๊กเกอร์นะครับ ที่จับประตู ด้านหลังก็มีให้ ฝาถังเป็น Ranger มาดูด้านท้ายกันนิดนึงก็จะมีเนี่ยมีกรอบมีเขียนอายไลเนอร์ให้นะครับ สติ๊กเกอร์สปอร์ตแล้วก็โลโก้ของ Ford นะครับ ที่จับฝาประตูก็ยังเป็นธรรมดาอยู่นะสีดำด้านท้ายรถสวยสี marking อยู่ครบ มาดูแม็กยางกันนิดนึงผมค่อยไล่กลับไป เป็นยาง 26565 R17 ลายคล้ายๆลายแม็กคล้ายๆเป็น double spoke แต่มันตันแล้วก็สีเป็นสีดำเพื่อเน้นความดุดันแบบไม่เกรงใจใคร
คืออะไรเหรอคืออะไร
เขาขีดขอบตา
อ๋อ อ๋อเออ
ไฟหน้านะครับเป็นแบบว่าฮาโลเจนธรรมดานะครับ เป็นหลอดไส้ทั่วไป ด้านล่างเหมือนจะมี fog lamp แต่ไม่ใช่ไม่มีนะจ๊ะ อันนี้กระจังหน้าเนี่ยเป็นกระจังหน้าแต่งก็ได้นะ เนี่ยไปใส่ตัวคำว่า Ford แล้วก็มีตัวขอบสีฟ้ามานะครับผมนะสติ๊กเกอร์ Ranger สวยๆสวยๆดูสปอร์ตดีกระบะยี่ห้อ 1 ของอเมริกาก็คือ Ford 2 ของจีนก็คือ MG Extender สวยหมดเลยสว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 ยแต่ฝาครอบเครื่องไม่อยู่ไปเที่ยวไหนอ่ะ หรือว่าเขาไม่ให้มามั้งว่าสเปคเริ่มต้นหรือเปล่า ตัวนี้ กระจกมองข้างไม่ใช่นะเป็นสีดำเลยนะ ไม่ใช่สีเดียวตัวรถนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวด้านข้างอยู่ตรงนี้นะครับ เกียร์เป็นธรรมะ6 speed นะครับผม เฮ้ยเบาะนุ่มว่ะเบาะผ้าแต่นุ่มนะ เฮ้ยคุณตากล้องดูอะไรดิ เห็นไมค์ปะ ไม่ใช่ทริปนะ นี่คือไมค์จริงๆ อยู่ที่ 7,556 โล โอ้แม่เจ้า นี่มันรถ demonstration ชัดๆ ตัวหน้าปัดเนี่ย ไหนๆที่อยู่ที่หน้าปัดไปแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ on board นะครับ เนี่ยทริปเขาเห็นไหม7545 อันนี้756นะน้ำมันเนี่ยโอ้ยค่าเฉลี่ย นี่ขนาดตัวเริ่มต้นนะเขายังบอกรายละเอียดมาขนาดนี้นะครับ ฝั่งซ้ายมือจะเป็นวัดรอบแล้วก็วัดความร้อน ฝั่งขวามือจะเป็นวัดความเร็วกับปริมาณน้ำมันพวงมาลัยเป็นแบบหนังนะครับ แต่เจ้าของเดิมเขาไปหุ้มมา อ่ะ กูถอดแล้ว เดี๋ยวทำความสะอาดหน่อย เนี่ยจริงๆมันสวยนะ ผิวมันสวยพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ ก็อย่างที่บอกฝั่งขวามือเนี่ยจะควบคุมเรื่องของ onboard ตรงนี้ให้นะครับผมซ้ายมือจะควบคุมเรื่องเครื่องเสียงนะครับ infotainment ของเขานะครับ แล้วก็เข้าหน้านี้ก็โทรออกวางสายสั่งการด้วยเสียงพวงมาลัยก็มี airbag ให้นะครับ จอ infotainment ของเขานะครับ ก็ทั่วไปเลยเนี่ยรองรับแอปมือถือด้วยอย่าง USB เปิดใช้งานด้วยแอปโทรศัพท์เยอะเหลือเกินนะครับ ช่องแอร์ทั่วไปที่วางของตรงนี้มีให้ แล้วก็ถัดลงมาด้านล่างเนี่ย ตรงนี้ก็จะเกี่ยวกับการควบคุมเรื่อง infotainment ด้านบนเหมือนกัน แล้วก็ถัดลงมาก็จะเป็นช่องแอร์ปรับลมแอร์นะครับนี่ปรับทิศทางลมแอร์นะจ๊ะ อันนี้ก็เป็น USB A ด้าน 1 แล้วช่องล่างที่ 2 นะครับ แล้วก็เป็นตัว power outlet เกียร์ธรรมดาเป็นธรรมดาแบบ 6 speed นะครับผม ดึงขึ้นเหมือนกับ isuzu แต่ไม่มีกล้องมองถอยหลัง
ใช่
ไม่เราก็ไม่ได้ขิงเขานะแต่ว่ามันตัวเริ่มต้นนะครับเบรกมืออันหน่อยหนึ่งนะจ๊ะ
ใช่
แล้วก็ book service มีเว้ยคุณตากล้องเท่3 ปี 100,000 โล ออกรถไปเมื่อวันที่ 23 เดือน 1 2565 ครับ นี่ยังไม่ได้เข้าสู่เลย สบายละมึง ใครได้คันนี้ไปรับรองน้องๆรถ demonstration นะครับ กระจกมองข้างตัดแสง manual นะครับ ไม่มีที่ใส่แว่นนะครับ กระจก ไฟอ่านหนังสือนะ นี่ central lock ของ Ford Ranger เนี่ย คุณเชื่อไหมว่าเขาไม่เหมือนชาวบ้านเนาะ
ครับผม
เขาให้สองฝั่งเนี่ยแล้วตรงนี้อีกฝั่งหนึ่งกระจกนะครับเป็นระบบ one touch auto 1บาน อันเนี้ยสันนิษฐานว่าเป็นปุ่มพับกระจกแต่ตัวประหยัดอะแค่นี้มาก็บุญแล้ว <laughs> ไม่ต้องใช้ออโต้มือก็บุญแล้ว
ใช่
สนใจคันนี้นะครับ ติดต่อที่เบอร์ 095 078 0798 Line @caron นะครับผม วันนี้ขอบคุณทีมงานคุณตากล้องไม่ว่าจะเป็นน้องยูซุปน้องพีนะครับผมที่สละเวลาวันหยุดมาถ่ายรีวิวให้ ขอบคุณทีมงานตัดต่อคุณภาพไม่ว่าจะเป็นน้องโม น้องโก น้องกาโต้และปกสวยๆจากน้องโบด้วยวันนี้ผมอ๋องคาออนขออนุญาตลาไปทำคลิปต่อไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับดุดันแบบไม่เกรงใจใครโย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่บริษัทคาออนนะคะ ท่านใดนะคะที่สนใจมาร่วมงานกับเรานะคะ คิดว่าท่านมีความสามารถในการขายรักในงานบริการนะคะชอบในการขายนะคะ เรียนเชิญเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเซลล์จากป้ายแดงนะคะ ที่ปรึกษาการขายไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือมือสองนะคะ เรียนเชิญเลยค่ะโทรเข้ามาสอบถามไปที่ 0950780798 นะคะ บอกเลยนะคะว่าการันตีรายได้มากกว่า 300,000 บาทแน่นอนนะคะ เป็นไปตามเงื่อนไขที่บริษัทกำหนดนะคะ ใครมีความสามารถเรียนเชิญเลยค่ะ มาร่วมงานด้วยกันค่ะ